วันนี้ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณอยากประสบความสำเร็จ แต่คุณไม่ยอมลงมือทำ คุณไม่กล้าเสี่ยงที่จะล้มเหลว แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ เขาไม่กลัวที่จะลงมือทำ เขาไม่กลัวที่จะเสี่ยง เขาไม่กลัวที่จะล้มเหลว เพราะเขาคิดว่าความกลัวคือความเสี่ยง คือการลองเผชิญเท่านั้น ขอยกตัวอย่าง ผู้พันซันเดอร์ เจ้าพ่อไก่ทอด KFC ลองผิดลองถูกมากกว่า 1,009 ครั้ง ครั้งที่ 110 เขาถึงประสบความสำเร็จ นับว่าเป็นบุคคลตัวอย่างระดับโลกอีกคนหนึ่ง ที่เป็นประวัติศาสตร์ของโลกที่ทำให้คนพูดถึงและจดจำ ความจริงแล้ว คนที่สูญเสียไม่ใช่คนที่กล้าเสี่ยงแล้วสูญเสีย แต่คือคนที่กลัวที่จะสูญเสียจนไม่กล้าเสี่ยง เพราะในชีวิตของคนเรานั้นยากที่จะไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลยแล้วจะได้รับ เพราะทุกอย่างต้องได้มาด้วยการแลก และแม้การแลกบางครั้งจะทำให้เราสูญเสียบ้างบางสิ่งไป แต่ย่อมจะมีการแลกครั้งหนึ่งที่คุ้มค่า ย่อมจะมีการแลกสักครั้งหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จอย่างงดงาม